ตะลึงจ้องมองหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงดึงกูก่อนกูขึ้นไม่ได้ไอ้ตั้น
ไปช่วยเลย
ไปไปพี่อ๊อฟช่วยเขาหน่อย
ดีๆนะอีออฟดีๆนะ อ่ะเล่นต่อได้
แม่นันทยา เมียพี่ โอ้น้องยังก็ โซ พี่ แม่ยี่สิบปี เลยผ่าน ไม่เคยกรวดน้ำ ไปให้พี่ ทั้งทางที่พี่ ต้องการ
ได้สองคนแล้วเสียงใสขึ้นเยอะ
ให้เกิด วันวาน มันโดนจุดโฟกัส มามองเห็นรัก ติการ มันเคย เจอ ที่ไหน ดูขับคล้าย ขับคลา ดูแล้วก็ไกล วัยชรา อีกทั้งพูดจา เอาหา แล้ว เขามองจึง จับจ้วงเข้าไป ถึงดวง วิญญาณ
นี่มันช่างกล้า มองตาน้องแก้ว ประเดียวไม่แค้ว หัวขาด นันทยา นันทยา ม นี่มันช่างกล้า มองตาน้องแก้ว ประเดียวไม่แค้ว หัวขาด มามองเมียหญิง อย่างยุรยาต ฟังให้ ถนัด เรื่องนั้น มึงเหมือนมด ที่ตื่นเต้น เมื่อยามที่เห็น น้ำตาล ทุกคน เข้าพักได้
รับได้เก้าเนี่ยค่ะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ เชิญองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
องค์พารากอน
ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอย่างที่มะขินและลีซอบอก บัดนี้ไอ้กฤษดาน้องชั่ว แต่งตั้งตัวเองเป็นองค์กษัตริย์องค์ใหม่ มีหนำซ้ำ คนรักของฉัน อีนันทยา ก็ยอมตกต้องเป็นเมียของมันอีกหนึ่งคน คอยดู ข้าต้องตามหาความจริงให้ได้ ว่าทำไมไอ้กฤษดา ไม่นั่งบัลลังก์ของเสด็จพ่อ